สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็ตรงกับ วันจันทร์ที่ 30 เดือนสิงหาคม วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดินที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลสลักได อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 40 ไร่ นะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณประโยชน์ นะครับ มีไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับ แล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ เป็นที่ดินที่มีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ100 กว่าเมตรครับ โอ้โห นะครับเนื้อที่ 40 ไร่นะครับ หน้ากว้างประมาณ100 กว่าเมตร นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ดินแปลงนี้นี่น่าสนใจที่ว่า นะครับ อยู่ที่นะครับบ้านสลักได นะครับ พิกัดก็อยู่ที่นี่เลยครับ หลังหมู่บ้านเทพวิรุณโอ้ นะถ้าพูดถึงหมู่บ้านเทพวิรุณนี่ใครๆก็รู้จัก นะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์นะที่มีพื้นที่แล้วก็ นะครับจำนวนนะครับบ้านที่สร้างขายนี่โอ้จำนวนมากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ฟอร์ดนะครับ เจริญผลสุรินทร์ตรงนี้เลยครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับ แล้วก็ถ้าเดินทางมาจากเขตในเมืองนะครับเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณนะครับ5 นาทีก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆเมืองนะครับตำบลสลักไดนี่นะครับเชื่อมต่อระหว่างตำบลนอกเมืองนะครับแล้วก็ตำบลสลักได ถือว่าเป็นตำบลที่อยู่ใกล้ๆเมืองนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่นะครับอยู่นะครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับ อยู่ติดกับหมู่บ้านเทพวิรุณโอ้ เทพวิรุณเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าซื้อที่ดินแปลงนี้ไปเนี่ยเหมาะที่จะสร้างบ้านจัดสรรนะครับ ถ้าบ้านจัดสรรนี่40 ไร่เนี่ยโอ้ นับไม่ถูกเหมือนกันว่าได้กี่หลังครับ <laughs> จำนวนมหาศาลเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เหมาะมากๆ อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ แล้วก็ไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้า3เฟส นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆเมือง นะครับ ถ้าสร้างบ้านจัดสรรนี่ถือว่าโอ้โห นะครับยอดจองนี่ถล่มทลายแน่นอน เพราะว่า นะครับมีพื้นฐานใกล้ๆกับ เกี่ยวกับ นะครับโครงการของเทพวิรุณนะครับหมู่บ้านเทพวิรุณเพราะฉะนั้นนี่ถ้าตรงนี้นี่ นะครับสร้างหมู่บ้านขายเลยผมว่าใช่เลย เพราะว่าเทพวิรุณตอนนี้ก็นะครับ รู้สึกว่าจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ <laughs> นะเพราะฉะนั้นนี่เราคงจะได้มาเป็นเฟส2ตรงนี้แน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างเกี่ยวกับบ้านจัดสรรนะครับ ค่อนข้างจะขนาดใหญ่พอสมควรเนี่ยตรงนี้เลยครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้โอ้ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็ขับรถมาจากในเมืองก็ใช้เวลาเพียง นะครับไม่ถึง 5 นาทีก็มาถึง เพราะว่าตำบลสลักไดตรงนี้เลยครับเนี่ย ข้ามไปถนนสายหลักนี่ก็นะครับ สายสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ลำดวนหรือว่าสุรินทร์สังขะนะครับ ถ้าข้ามถนนไปก็จะเป็น ปั๊มปตท. ปตท. ของสลักไดนะครับ แล้วก็โชว์รูมรถนะครับของฟอร์ดเจริญผลก็อยู่ตรงนี้เลยครับ หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านเทพวิรุณก็อยู่ตรงนี้เช่นกันครับ โอ้โห ตรงนี้นี่ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่มีความสนใจก็นะครับ ติดต่อได้นะครับ ราคานี่นะครับ เนื้อที่ 40 ไร่นะครับ ติดถนนนะครับ มีไฟฟ้า มีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ราคาขายไร่ละ 1 ล้านบาท 1 ล้านบาท ราคาเนี่ยต่อรองได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาดูที่ดินแปลงนี้นี่ สังเกตง่ายๆ นี่ครับ บ้านสวน <laughs> สวนสุวดีเนี่ยตรงนี้เลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมาครับที่ผมณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID ไลน์ก็ 085 490 0184 โอ้วันนี้นี่รีวิวท่ามกลางสายฝน <laughs> วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของที่ดินนะครับที่ได้ติดต่อให้ณัฐพลมาทำการรีวิว แล้วก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขายต่อไป วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ